ได้มาวันแรกนี่ปลื้มมากเลยค่ะ
ตอบโจทย์พี่มากๆเลย
โอ้โหชอบมากนะมันเป็นเหลี่ยมๆมาเหลี่ยมเพชรอะสีทอง
แค่เห็นกระทะก็น่าใช้มากแล้วอะครับ
มันเลิศมันเยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ
ลื่นจริงดีจริงต้องกระทะ Korea King เหลี่ยมเพชรเท่านั้นค่ะ
กระทะที่ดีต้อง Korea King Diamond X Series กระทะ 3D ดีครบจบคุ้ม ดีไซน์เหลี่ยมเพชร เจ้าแรกของโลก ดีไซน์เหลี่ยมนอก ช่วยให้ร้อนไวยิ่งขึ้น เหลี่ยมในช่วยให้ลื่นขึ้น หมดปัญหาอาหารติดกระทะ ด้ามจับถนัดมือ ก้นกระทะเสริมแม่เหล็กสามารถใช้ได้กับทุกเตา
ความร้อนขึ้นมาไวมากเลยค่ะ
ใช้ตะหลิวแซะไปมันลื่นปืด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 เวลาผัดนะครับ
เราก็สามารถที่จะใช้แค่กระดาษเช็ดก็ได้ค่ะเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาทำอาหารเมนูต่อไปได้เลย
เรียกว่าเป็นกระทะสำหรับดูแลสุขภาพของครอบครัวผมเลยนะครับ
ล้านเสียงเทใจ ให้ Korea King สนใจสั่งซื้อโทรเลย 02-126-3121 หรือ Line @KoreaKing มีแอดด้วยนะครับ